สบายดีจ้าปลาลูกมื้อนี้แม่น้อยเราก็สิเข้าครัว อ่อมหอยพี่น้อง
อบอบ
อบหอยเนาะแม่น้อย
บ่ไม่ออม ใส่หัวชิงไข่อยู่พื้นมันก็ใบขี้หูด
ใส่หัวเสียงไข่ ใบขี้หูดถึงพื้นแม่น้อยก็ฮุบหอยลงไปเลย
แล้วก็สิ
ตัดก้นเรียบร้อยเนาะแม่น้อย
เอาสิแก้วสมเนาะ
โดย อบแล้วเราก็มา เรียบร้อยหอยก็ได้หลายเติบเพราะว่าซื้อมาสามถุง แม่น้อยเราก็สิใส่เกลือปิ้งนัวลงไปเลย
ให้มันนัวหน่อยมันจะแซ่บ
ให้มันนัวใส่ปิ้งนัวใส่เกลือลงมันเราก็ใส่ปิ้งนัวลงไปเลยแล้วเราก็ใส่
น้ำเขาบ่ใส่ได้น้ำได้
ใส่นะ บ่ใส่บ่
บ่บ่
เออ
มันออกจากในหอยเองน้ำ
เออเอาไปหอยเองเนาะ
อืม
เรียบร้อยแล้วเราก็สิได้เอาไปข้างเลย
ไปข้างไฟ
ข้างไฟเลย มันหมอกแม่น้อยแล้วก็ข้างเรียบร้อยเต็มอัดเงียนให้มัน
อัดไว้ก่อนบัดนี้ เขาบ่ใส่น้ำพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนๆบ่ใส่น้ำเนาะ
อืม
ไฟเราก็ค่อยติดขึ้นพี่น้อง แม่นาเดียก็มาต่อยก้นหอยซอย
เราบางต่อคนหอยให้เขาก็แบ่งหอยให้เราเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้เอามื่ออ้อมเด้อนี่เด้อ
สบายดี
อืมสบายดีเด้อ
เออเอาใส่ เอา
สบายดี
มาต่อยก้นหอยเขาก็แบ่งให้เนาะแม่น้อยเนาะ
แบ่งให้เราเอามื่ออ้อมพี่น้องเอ้ยแบ่งกัน
มืออ่อมมือแกง
เอามื่ออ้อมเด้อแม่เดียเด้อมึงสิใส่ถุงยางให้เราก่อนเด้อ
เอามืออ่อมเนาะแม่นาเดีย
เออ
มืออ่อมมือแกง
นะ เอาใส่ถุงให้เราพี่น้องเอ้ยเราบ่มีของกิน เนาะ
เอาไปส่งเนาะ
บ่มีของกินแม่นบ่
อืมขอบใจหลาย
อ่าบ่มีของกินแล้ว
บ่มีของกินก็
เด้อ
จ้าพี่น้อง
พอได้อ่อมกินเนาะแม่น้อยเนาะ
อ้อมใส่ผักอันผักอีเลิศอีเลศเนาะนางนางหลอกนางเลิศนะโอ้ย แต่ปันยังละแม่เดียเอ้ย
ฉันยังหอมเนาะแม่น้อย
อืม
หอยนี่แซ่บ
เอาโลดเอาโลดไว้หุ่นเอาโลด
ใบขี้หูด
เด็กกกใหญ่ก็มีนั่นกกน้อยก็มีเอาโลด
เป็นต้น เป็นต้นเนาะแม่น้อยเนาะ
เป็นสองต้นพุ่น
บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องตอนแลงแม่น้อยเราก็สิอบหอยกิน
อบทนอยู่เงียบเหงา
เนาะแม่น้อย
อืม
ขายเครื่องกับพ่อเลยขายอยู่ดอกเนาะแม่น้อยเนาะ บางบางคนอยู่บางคนบ่อยู่นี่แหละ
เงียบ อืม เอออันนี้บ่ น้ำหอยออกมาเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เฮาอบหอยนะเฮาบ่ใส่ น้ำมันก็มีน้ำออกมาเอง น้ำของหอยเองแม่นล่ะ
หอยเฮาก็สุกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแล้วก็
นะมาได้
ส่วนแม่น้อยเราก็สิเทลงไปนั่นก็แม่น้อยเราก็เฮ็ดแจ่วนวดเรียบร้อย
แจ่วขิง
แจ่วขิงเนาะ เด็กคือแจ่วส้มเลยเนาะแม่น้อย
อืม เอาตักเอาดีกว่า
เอาหอยลงไปเลย
นี่นะ
เฮาบ่อยากใส่น้ำเนาะแม่น้อยเนาะ
อืม
ใส่หอยลงไปเลยแม่นาเดียมาตักซอย บัดนี้แม่น้อยเราก็สิเทหอยลงไปเลยจ้า หอมมากินน้ำกันนะจ้าป้าลุงมาสักครู่ทุกคนเลยจ้า
โอ้ยลงมาละ ป้าไปจะแซ่บเนาะ
ต้น ร่นผ้าตกเลยใส่ใบขี้หูดใส่หัวสิงไข่หอมหอมพี่น้องไปแล้วเราก็ไปกินกันเลยเลยจ้า
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้า
สวัสดีจ้าป้าลุง
เมื่อนี้เฮาก็ อบหอยพี่น้องเอ้ย
นี่น่ะเขาคั่วอบหอยกินเนาะ
ปลาทองลุยกับแก้วขิงปลาหอมแก้วขิง
หอยกระหน่วยบักใหญ่
วันซื้อมาเนาะ
เด้อ
แบ่งให้แม่อัน
พอเราซื้อ สามธง
แม่เดียคนบ่มี
หมูของกิน
อืมคนน้อง บ่มีของกินเพิ่นว่า เลยแบ่งกัน
มานั่งเห็นกับแม่น้อยแม่น้อยก็เลยแบ่งหอยให้เนาะ
เรามานั่งเล่น
เราเราไปซื้อมาจากหอยพวนเราบอกซื้อสามธงสิบพัน
อืม อันทุ่งสิบบ่
ถือถือน้อยหน่อยเนาะ
แล้วอ้นน้อยอ้นใหญ่พากันไปเล่นพี่น้อง ไม่ใช่ เขาอยู่เฮือนเนาะเถอะ
เลย
อืมไข่มันทอง
ขายมันร้านเลย
แซ่บเนาะ อันนี้กัน อาเพิ่น มาแว่เฮือนเพิ่นอยากได้น้องทองไปอยู่นำ ทองผมอยากไป ไปอยู่เฮือนแล้วสบายได้ทองเลยอยู่กับคำหูเนี่ย เบิ่งคำหูให้ ให้แล้วของลูกเราเป็นนั่นน่ะ โรงเรียนมันก็อยู่มอๆเฮือนน่ะรถใกล้ๆเฮือนครับ
นี่มันเอาไข่มัน
ว่าไปเรื่องอื่นเลยเพิ่น ไม่อยากไปบ่ทอง
เลย
เป็นหยังก็ไม่อยากไป อยู่นำแล้วดีได้ เราก็มีอัน มีลูกแล้ว พูดเลยว่าคำหูฮะ
โดย
อืม เจ้าก็จื้อแล้วหรือเปล่า
จือ
ปัญญามากระแลนใช่ นะ
โดย หัวจุมันยังไงเลย
ถูกมันก็ได้แล้วแต่ อืม ว่าเนี่ยมันง่าย
ได้กินน้ำมันนัว
อืมนัวบะ
โดย
เขานั่งพักผ่อนคนนะสิพนับอันพาเด็กๆครับไปเล่นน้ำไปสงพระ แล้วก็สิไปอันนั้นแหละเขาขมายาย รถไปส่งยายนำ อันพักผ่อนก่อนพี่น้องนะ เมื่อยมาหลายมื้อเลย
มันจุก็ได้
จะเดินทางกับเดินทางเขาเลยเมื่อย เราเห็นทองเราก็อยากได้ทอง ไปอยู่นำลูกสาวเราอากับ ทองคนเราอยากไป อืม อืม
น้ำมันนัวเลย
แซ่บเนาะ
มันกินยากเลย
อืมไม่เหรอ อบหอย กินเล่น
อมหอมไปถอยน้ำเนาะ
บ่ใส่น้ำในอบหอย
ก็คือว่าสิใส่
น้ำหอยก็หลายแล้ว หอยมันมีน้ำหลายมัน มันบอกมันอมน้ำอะไร
เขาใส่ไม่มันอมน้ำเนาะ
บ่มีเบียร์ว่าเป็นไง
อืม
บ่มีเบียร์บ่
อยากอยู่ยัน
แต่มันขึ้น
<laughs> ไปเอาเบียร์ข่อยไปทองไป
เลย
ไปจอกเด้อ มา
น้ำมันนัวเนาะ
แซ่บเลยท้องเลย
เลย นั่งอยู่หน้าบ้านเนาะ
อืม เงียบแล้ว
ก็ได้ยินเสียงรถแหละ
ถนนก็ยังบ่ค่อยอยากมีรถนะ
มาแม่น้อย
เงียบพี่น้องเอ้ย อืม เอาไปเอิ้นก่อนค่อยพาพวกเจ้าไปหาเล่นเนาะไปส่งพระนำ
โดย อืมคือห้องโกงวะ
ฟังมันก่อน อีกสองมื้อผมยังมื้อ มันอยากมื้อสุดท้ายเขาจังเล่น ย่านโควิดไปซะกะ
เอาไว้มันออกก่อน
เออเอา มัน บ้าลมเนาะทอง ทุกคนเคยมาเนาะ
โดย ไม่ตองก็ยังหล่นมันเป็นหมากยังหวานเนาะสุก
อืม มันเป็นมาร์คเลยเนาะ
ไม่หมากเนาะ หมากแล้วเป็นแบบมันสมๆเนาะ
อืมม่วงกระสอบวะ หายากเลย
หาเพื่อจะได้เนาะ ที่มันเห็นมันจะง่าย
อืม อืมพอวันเสิร์ฟเบียร์ฮะ
อืม เอาไป
มา
สบายดีพี่น้องสบายดีปีใหม่พี่น้องเอาแล้วเอาตังค์
เดี๋ยวไปนั้นน้องท้อง บ่แม่นของเจ้าได้ทองไอเบียร์เนี่ย <laughs> บ่แม่นเอามาเจ้ากินได้เบียร์น่ะเด็กยังน้อยอยู่ มันกินเบียร์บ่ได้เนาะพี่น้อง
พอเราเอาตังมากิน
มันมันซนแก้วกันครับ เอาพอหวานก่อน
แม่น้อย
ยกยังไงล่ะ
แซ่บบ่
อืม อืม พอหวานบ่
แซ่บนัว
โอ้
อืม
เอาสบายดีรอพี่น้องเอ้ยปีใหม่เล่ากินต้มหอยพี่น้อง
มาพอวันมา
พี่อะไรพี่น้องเอ้ยตั้งแต่พุ่นน่ะไปทาแขก ไปทาแขกมากับ มือมาหอดหมู่บ้านนี่น้ำขึ้นเนาะ
ไปขึ้นบ้านใหม่กันเนาะ
ก็บ่ได้รับไปนอนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าได้ขึ้นเฮือนเพิ่น แห่สี่โมงตีสี่แล้วกับพี่อะประมาณมื้อมื้อนี้ก็หลายงานดูคือ
มา ส้นแก้วเทิดนี่
อ่ะต้นแก้วก่อนจะค่อยเว้าเนาะ
อืม <laughs> คอแห้ง
ได้พี่น้องมา อืม มื้อนี้ก็หลายงาน
อืม
ทั้ง เฮือนไอ้พันธุ์ก็มาบอกแต่เช้าว่า
ขาแบ่บ่
กินแบะกินแพะ ก็ บ่ได้ไปเพราะว่ากับน้องพวกน้องสาวเพิ่นก็มาแต่ตาแขกก็มาแวะคือเห็นอยู่ในคลิปพอวันนั่นแหละ ก็เลยว่าบ่ได้บ่ได้ไปโจก่อน
โดนละเมื่อย
แล้วก็ทั้งน้องฮักน้องแพงกันหลายหม่องกันแหละบ่ได้ไปก็เลยว่าโจเบิดมื้อนี้สิพักผ่อนก่อน มีแต่ไอ้พระลงกับพระไปส่งน้ำปองน้ำพระแล้วกัน หยุดก่อนเพราะว่าไปงานรายการคือปีใหม่พี่น้องเอ้ย ต้องมีสังสรรค์กันมันก็บ่ว่าอยากไหวไหวแล้วพอนั้นก็ได้ <coughs> มันจะไป เฮาสิกลับมาก่อนก็บ่ได้ <laughs> เอ่อต้องได้
อืมเลยต้อง
กินกับเพิ่น มาพี่น้องมาเนี่ยหอยแซ่บๆ
แต่ว่าอืม
อืมลุงดาวเขา อาเป็ดขายอยู่เออเขา ว่า สาวอ้นในสาวอ้นน้อยเพิ่นก็ไปถาดโพน
ไปส่งผัก
เพิ่นเลยคิดแบบส่งไปส่งน้ำผ้า กับมื้ออื่นจังสิพาน้องนัดไปเที่ยวเนาะน้องนัดน้องท่อง ไปน้องนัดก็บ่ได้ไปไสเลย หมู่มาชวนไปเด่นก็บ่ได้ไป แต่ว่าเออ คันสิไปเพิ่นอยากก็อยากให้พ่อให้แม่พาไปเที่ยวสิไปนำหมู่ก็บ่ไปให้ไปก็บ่ไป
เพิ่นบ่หานไปเลย
บ่หันไป
บ่ออกเรือนคนเดียวจักเทื่อ
คันคือหมู่เพิ่นบางคนเนี่ย หมู่เพิ่นโรงเรียนเนี่ยครับ เอาถังไปไว้หน้าบ้าน
เอาเล่น
หมู่เพิ่นน่ะก็ เต้นใส่สายดอกสายเดียวน่ะเต้นเนี่ยปาแป้งกันเนี่ยนะเราบ่ไปตรงนั้นเราบ่ไป <laughs> ยอมเราอยู่
เราบ่มักแนวนั้นเนาะ
เราบ่มักแนวนั้น อืม จำว่าของเขาอืมอ้วนนี่เนาะ เราแบ่งให้ญาตินั่นบ่
แบ่งแล้ว
แบ่งให้เราเราไปออมบ่
เราเอาไปออมใส่ผักอีเลิศ
โอ้เราเอาหอยสดนี่ไปอืม
เราก็ ต่อยก้นแล้วเราจะเอาไป
อืม แบ่งให้เรากินแล้วก็ ตอนเรามานั่งที่เรา ขาไก่ขาหนึ่งขาไก่ขาหนึ่งให้เรา เราก็บ่กิน
เราไว้ลูกเรา
แล้วว่าเอ้าก็คือบ่กินขาไก่บ่สิปาให้ลูกลูกมีแนวกินน่ะป้าด
เขาเลยแบ่งหอยให้เนาะ
เลยแบ่งหอยให้ก็เอาหอยไปนำกันซะ
เราบ่มีของกินแบ่งกัน
ปลาอ้วนอ้วนนี่พี่น้อง
โอ้ อ้วนนะ
น่ะ
ขายบักหลาย
อ้วน
แซ่บยาก
นี่หอยปังหอยตัวดี
ตาของก็บูจักกัน มันคือกัน
โอ้กินหอยฟักสลัดนี่
อืม
แปลกนะ
ข้าวครับ
บ่ พุ่นแล้วมื้ออื่นเพิ่นพากันออกเฮือนมื้อนี้อยู่ก่อน มีแต่ เอา
มื้อสุดท้ายจะไปเล่น
เออ
ลูกอยากไปก็ไปส่งลูกก่อน
อืม ไปก็ไปไปสมมาสมมาแม่เฒ่านำ
อืมไปส่งมาไม่เท่าเลยครับ
อืม
อัดเงินอ่ะเอาห้าง
ยัง
ไปเขาก็ เที่ยวเลยค่ะ
พี่ไม่ให้ทาแขกบ้างครับ
เที่ยวขาแขกคนละคนทำงาน
ทาแขกเขาก็กินแต่กินว่า
เขากินได้กินหวังขางัวเป็นสามทีโต
<coughs> ทั้งงัวทั้งแบะทั้งเป็ด
ทั้งแบะทั้งเป็ด ขาลึกเนาะ
ปินมาเป็นโตน้องงัวเนาะ
งัวปิ่นเป็นโตเลย
เงิน ว่าน้องสาวมันก็ฝากเมื่อแหละเมื่อเฮ็ดหยังก็สูตรอีหยังก็
สูตรสัก
สูตรซักถาดมันได้กระดูกพ่อกระดูกแม่กระดูกอันนี้เพราะว่า
สักไม่จาง
ชักนี้จะ พอวันก็บ่ได้ไปปีนี้บ่ได้คือสิบ่ได้ลงเมื่อหรอกปีนี้ปีหน้าพุ่นแหละ
พอกันเลยเนาะ
อืม
แล้ว
ไปพอกันแล้วพอกันตอนคืนใหม่พี่น้องครบเริ่มบ่ได้เมื่อ เอาเอา เอาต่อไปไอ้ รางวัลนาพี่นาซะ เพิ่นอยู่ทางเพิ่นขายเพิ่นเฮ็ดน้อง อยู่ไกล มาพี่น้องมา
ตามแก้วพี่น้อง
ปีใหม่พี่น้องที่แม่เล่าขอให้มีความสุขความเจริญ
ขอบคุณเอฟซีหมดทุกคนเนาะ
สุขภาพ แข็งแรงแล้วก็ขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคน
ที่บทถิ่นบ่ป้า
ที่บ่ถิ่มบ่ปาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพอวันนี่แหละอ่าทั้งทุกช่อง
ครอบครัว
เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเจริญเจริญพี่น้องปีใหม่เออ
ขอให้มีความสุขเด้อปีใหม่ผ้าใหม่ให้ค่ำให้คูณให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคนไม่น้อยกันบ่มีหยังสิอันอวยพรก็มีแต่ บ่ฮู้สิเว้าแนวใด
วันนี้ตอบแทนก็มีแต่คำอวยพร
สิอวยพรแนวใด เออแม่นแม่น <laughs> เว้าบ่เป็น อืมเบียร์นี่ แซ่บแท้เลย
อืม เนี่ยเนี่ยขายแสบอยู่
<laughs> พี่แอดว่าให้เจ้ากินกินโลดมันบอก
โอ้ยกินทำได้พี่น้องก็นำขวดสองขวดเพราะว่ากับ อยู่อะ
หมู่คู่มาเด้จะหน่อยกัน
แต่ข้าวตะกี้คือตัวนี้นี่บ่อยากไว้หรอก
พวกมา
คือไปตาแขกว่ากันลบไปนอนในห้องแอร์พุ่น มาก็จิตจิตก็ขึ้นไปนอน
อยู่อะไรกินเบียร์ไปแล้วอยู่อะไรแซ่บบ่ทอง
บ่
แต่มันละหมักลงหอยของอาหารปลาละหมักกันเราเคยกิน
กินโลดเนาะ หน่อไม้แกงหน่อไม้เนาะ เขาเคยกินยังกินตอนนั้นแหละเอาลาไปก่อนนะจ้าคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมช่องแม่น้อย แฟมิลี่นะจ้าพี่น้องสุขุสุคน บ๊ายบาย
ขอบใจทุกแรกด้วยพี่น้อง
ฝากช่องพวันพี เค เอส ด้วยนะจ้าอย่าขวางโฆษณาด้วยจ้า
โชคดีปีใหม่
เอ้ยนัด
คลิปหน้าเจอกันจ้า เออนัด พี เคเอส
บ๊ายบาย
นะจ้าบ๊ายบาย
โพสต์